สวัสดีค่ะ อาจารย์ฐัชชาทักษะนาคีนะคะ หรืออาจารย์ฟ้าใสค่ะ วันนี้อาจารย์ฟ้าใสมา ใน เรื่อง องค์เพชรภัทรนาคราชวัดศรีโพธิ์ชัยค่ะ องค์เพชรภัทรนาคราชเนี่ยจริงๆท่านก็คือ พญานาคราชนะคะ ในตระกูลวิรุณปักษ์ แล้วท่านเนี่ยถือว่าเป็นพระโอรสนะคะขององค์อนันตนาคราชและพระนางอุสาเทวีค่ะ ทีนี้เนี่ยท่านเนี่ยอุบัติโดยโอปปาติกะนะคะ แล้วก็มาจากสร้อยพระศอของพระศิวะค่ะ ฉะนั้นเนี่ยท่านก็ค่อนข้างมีความพิเศษในตัวค่อนข้างมากค่ะ แล้วก็ถือว่าเป็นผู้ที่เก่งในการรบค่ะ การสงครามนะคะ ได้รับพระขันวิเศษนะคะ จากองค์ฤาษีเทพหัสดินค่ะ เทพหัสดรค่ะ ทีนี้องค์เพชรภัทรนาคราชนะคะ ท่านก็ ด้วยความเป็นนักรบค่ะ จริงๆท่านเนี่ยก็จะใฝ่ในเรื่องของทางธรรม รวมถึง เรื่องของการรบเท่านั้นนะคะ คือทำหน้าที่ค่ะ แต่ด้วยวัยอันสมควรเนี่ยก็จะต้องมีคู่ครองนะคะ ท่านก็มีชายามาทั้งหมดรวมแล้วเนี่ย4พระองค์นะคะ แล้วก็องค์ที่ 5เนี่ยคือองค์ที่ท่านรักที่สุดค่ะ คือพระนางอัญญรินทศินีนะคะ มหาเทวีค่ะ ทำไมองค์เพชรมันอยู่ที่วัดศรีโพธิ์ชัยนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยท่านเนี่ยมีประวัติแล้วก็มีการค้นพบ มาจากวัด ว่าเอนนะคะ จังหวัดปราจีนบุรี แต่ทีเนี้ย หลายๆที่ก็มีนับถือท่านอยู่แล้วนะคะ ก็แล้วแต่จังหวัดหรือว่าแล้วแต่สถานที่ที่นับถือท่านไป แต่ตอนนี้ท่านมาอยู่ที่วัดศรีโพธิ์ชัยค่ะ ที่ได้สร้างท่านนะคะ ค่อนข้างเป็นเรื่องที่มหัศจรรย์มากๆนะคะ คือ เมื่อประมาณ2ปีก่อนนะคะ หลังออกพรรษาค่ะ มีนิมิตที่มานะคะ ก็คือว่าอาจารย์เองเนี่ยคืออยู่กรุงเทพนะคะ ไม่ได้เกี่ยวกับที่โคราชเลย ฝันเห็นพญานาคสีขาวค่ะ ขึ้นมาจากน้ำแต่ที่ว่าเห็นน้ำเนี่ยกึ่งๆเพราะเห็นท้องฟ้าค่ะ แล้วก็เห็นต้นไม้อยู่ด้านหลังนะคะ ภาพประมาณนี้ ทีนี้เนี่ย ไปรู้จักกับพี่ต่อที่เป็นเจ้าภาพนะคะ เพื่อที่สร้างองค์เพชรค่ะ พี่ต่อเนี่ย ฝัน เหมือนประมาณว่าเกี่ยวกับพญานาคสีขาว ส่วน มีพี่ที่วัดอะค่ะที่ปฏิบัติธรรมที่วัดอยู่บ่อยๆนะคะถือเป็นโยมอุปถากของหลวงพ่อที่วัดอะค่ะ ก็ฝันประมาณว่ามีพญานาคมาอยู่ที่นี่ออกมาจากโพรงอะไรประมาณนี้ค่ะอยู่วัดศรีโพธิ์ชัยนะออกมาจากโพรงอะไรประมาณนี้ ทีนี้เนี่ยความประหลาดก็คือว่า สถานที่ที่สร้างองค์เพชรปัจจุบันนะคะเมื่อก่อนจะเป็นเหมือนแบบจอมปลวกหรือว่าเป็นแบบเหมือนแบบดินขึ้นมาค่ะ ทีนี้พอ เหมือนมันต้องขุดออกค่ะด้วยว่ารกอะค่ะแล้วอยู่หน้าวัด พอจะขุดออกอะค่ะรถแบ็คโฮมาขุดไปขุดมากลายเป็นบ่อน้ำค่ะ แล้วพอกลายเป็นบ่อน้ำเนี่ยมันไปตรงกับสิ่งที่ก่อนหน้านี้เป็นเนินดิน แล้วเป็นเนินดินเสร็จมีต้นไม้ค่ะไม่พอค่ะในฝันอาจารย์ที่อาจารย์ยังไม่ได้เล่าก็คือว่าอาจารย์เห็นสายรุ้งค่ะทอดลงมานะคะ ซึ่งในประวัติของวัดนะคะ รูปที่ อยู่ในเครื่องเก่าของเจ้าอาวาสค่ะแต่เจ้าอาวาสหาไม่เจอแล้วนะคะเปลี่ยนโทรศัพท์ คือเป็นรูปที่มีสายรุ้งทอดลงมาตรงนั้นพอดีจริงๆค่ะฉะนั้นเนี่ยตรงนั้นเนี่ยก็เลยกลายเป็นบ่อค่ะพอเป็นบ่อเสร็จ เหมือนกับว่ามันบังเอิญนะคะก็เลยคิดว่าเออสงสัยเราต้องสร้างพญานาคจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ แล้ว พี่ที่วัดเนี่ยเขาก็เลยอยากจะ ให้มีเพราะว่าเขารู้สึกว่าที่นี่ไม่มีน้ำเลยนะคะ ประกอบกับก่อนหน้านี้อาจารย์เคยฝันแล้วรอบนึงเกี่ยวกับครอบครัวที่เป็นสายนาคราชของอาจารย์นะคะคือจริงๆจริงๆก็แปลกใจว่าที่เราฝันถึงครอบครัวเก่าเราอะค่ะที่เคยเป็นพญานาคเนี่ย ฝันว่าแบบเนี่ยเราย้ายไปอยู่สีคิ้วกันไหมพูดอย่างนี้เลยอะค่ะแล้วพออาจารย์ไปดูอะค่ะวัดนี้อยู่สีคิ้วจริงๆนะคะจังหวัดนครราชสีมา รูปลักษณ์องค์เพชรวัดศรีโพชัยนะคะจริงๆอาจารย์ก็จะนึกถึงสีมุกอะค่ะ มุกขาวขาวอย่างเงี้ยค่ะคือ ท่านเนี่ยก็แปลกเหมือนกันนะคะตอนที่ท่านมาค่ะตั้งแต่เราเลือกคนที่ปั้นนะคะ คือท่านก็เลือกเองเหตุผลคือเคยติดต่อ ช่างจากดอยปั้นเนี่ยที่เชียงใหม่เนี่ยไว้ในงานงานหนึ่งของที่เชียงใหม่แต่นั้นอะล้มเลิกไปค่ะแล้วก็ยังมีคอนแทคเขาอยู่แล้วตอนที่รู้จักเขาอ่ะก็เหตุผลมาจากว่า น้องสาวของช่างปั้นอ่ะเคยรับ เราเป็นลูกค้าเขาเป็น เหมือนไกด์อะค่ะขับพาเราเที่ยวประมาณนั้นนะคะก็เลยได้รู้จักนะคะการรู้จักก็แปลกแล้วเนาะแล้วก็ช่างปั้นก็ได้มาปั้นให้เราแต่ลักษณะการมาปั้นของเขาเป็นช่างจะพูดน้อยมากเลยค่ะปั้นอย่างเดียวเลยค่ะประมาณนั้นเลยนะคะเราก็ มีความแบบแปลกใจหลายอย่างคือถ้าในเรื่องรูปลักษณ์อะค่ะก็คือเป็นนาคเก้าเศียรเนี่ย ก็คือถือว่าแสดงถึงความเป็น นาคาธิบดีค่ะแล้วท่านเนี่ยก็ค่อนข้างสง่างามด้วยความที่ท่านเนี่ยมีความเป็นสีเพชรนะคะแต่ทีเนี้ยด้วยในฝันเราอะค่ะท่านนะคะมาในรูปลักษณ์ของสีขาวบริสุทธิ์สีขาวแบบมุกสวยๆอะค่ะ อาจารย์มองว่าแสดงถึงการที่ว่าท่านเนี่ยมีการ เหมือนแบบปฏิบัติธรรมอะไรประมาณนี้ค่ะสำเร็จธรรมแล้วนะคะ แล้วก็แปลกมากค่ะตั้งใจมากๆจริงๆนะคะที่จะให้รูปลักษณ์ท่านนะคะตัวองค์เทพบุตรอะค่ะ เป็นลักษณะหน้าตาที่แบบ แบบรูปงามหล่อๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ รูปงามหล่อๆแล้วทีนี้แบบ ก็กลายเป็นว่า ท่านดูหน้าเด็กกว่าปกติอะค่ะแล้วก็ดูเหมือนแบบเหมือนเกิดใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วท่านก็ที่อาจารย์สื่อได้คือท่านบอกว่าท่านไม่อยากให้ติดแบบรูปลักษณ์อะไรประมาณเนี้ย ยังไงเนี่ยอาจารย์ก็ขอเชิญชวนนะคะทุกท่านนะคะไปกราบไหว้สักการะบูชาท่านได้นะคะที่วัดศรีโพชัยค่ะ อยู่อำเภอสีคิ้วนะคะจังหวัดนครราชสีมา ท่านเนี่ยช่วยเหลือลูกหลานนะคะแล้วก็เมตตาในเรื่องของการงานมากๆเลยนะคะแบบว่าเรื่องของการทำมาหากินแล้วก็การปฏิบัติแล้วจริงๆเนี่ยองค์เพชรเนี่ยท่านยังช่วยเกี่ยวกับเรื่องความรักนะคะแต่ต้องเป็นความรักที่ คุณต้องไม่ผิดศีลข้อ3ค่ะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ท่านช่วยค่ะคือมาจากคนที่อยู่ในสัมมาทิฏฐินั่นเองนะคะยังไงเนี่ยถ้าเราถือศีล5อยู่แล้วปฏิบัติสวดมนต์ไหว้พระอยู่แล้วค่ะขออะไรท่านก็สำเร็จได้ผลแน่นอนค่ะ